คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาดู power amp นะครับที่ใช้ขับ เจ้า Turn Pro ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ทั้ง ยี่สิบสี่ ใบแล้วก็ Top สิบ นะครับ นี่ Top สิบ ที่เปิดตะแกรงเช็คดอกอยู่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวก็ติดตะแกรงแล้วครับ Top สิบ อีก สิบเอ็ด ใบ Turn Pro ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ เดี๋ยว สอง สี่ หก แปด ยี่สิบสี่ ใบ Top สิบ อีก สิบเอ็ด ใบ สิบเอ็ด ดอก เอ้ย สิบเอ็ด ตู้ ตู้สีทางนะครับ มาดู power นะครับที่ใช้ อ่า ได้เห็นแล้วที่ห้อง โอ้ มันสุดยอดมากครับ power เป็นผมยังผมยังไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าคือใส่ มันนี่นี่โอ้มีฮอตนี่เครื่องปั่นเครื่องปั่น ร้อยยี่สิบบ่นี่คือไงแท้ ปอ เครื่องปั่นจักโลนี่ เก้าสิบบ่คือตัวใหญ่แท้ เหลือๆแล้วเก้าสิบก็ได้ ดู power ครับอึ๊บอ๋อ เอาคือปิดประตูรัดกันละโอ้นี่ดิ นี่ครับ เอาคือมืดตื้อ โอ้ย แดดส่อง เฮ็ดยังไงล่ะนี่ เฮ็ดยังไงสิบ่ส่อง เฮ็ดยังไงแดดจะบ่ส่องอ่ะเอามุมนี้ครับ นี่ครับขับเบส เป็นไมค์ เอ็น บี อี ครับรุ่นไหนนี่ แปดศูนย์ศูนย์สี่ครับ ดี แปดศูนย์ศูนย์สี่ นี่เป็นคลาส D นะครับ สามแท่นนะครับ ยี่สิบสี่ใบก็ลง channel ละสองดอก สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นี่ครับยี่สิบสี่ดอกพอดีครับ นี่ครับตัวน้อยๆครับ ดี แปดศูนย์ศูนย์สี่ ครับ มันแปดร้อยวัตต์เท่านี้ครับนี่ ที่สี่ channel ครับ ดี แปดร้อย ที่สี่ channel นะครับไม่ใช่ แปดพัน นะครับ ดี แปดร้อยทับสี่ครับ ดี แปดศูนย์ศูนย์สี่ แปดร้อยวัตต์ แล้วก็ นี่ครับกลางแหลม เป็นตู้สี่ทางครับ ตู้สี่ทางเนี่ย เสียงกลาง เสียงกลางหนึ่งใบครับจะใช้สาม channel ครับนี่ครับไล่ขึ้นไปแล้วครับนี่สาม channel พืช หนึ่ง สอง สามนี่ครับเป็น low mid high อ่าหนึ่ง channel ก็พ่วงออกไปสองตู้ครับ หนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ตู้เอ้ย สอง สี่หกแปด วันนี้ใช้แค่แปดตู้นะครับเอามาสิบเอ็ดแต่ใช้แปดครับ แค่แปดนี่ก็หูแตกแล้วครับผมบอกเลยผมเคยฟังแล้วแค่แปดใบก็เหลือแล้วครับ ตอนนี้เราเรากำลังเอา power มาเสริมหูว่าเราจะใส่อีกบ่ครับเพราะว่าเห็นไปเอาเห็นเฮียเราเอา power มาเสริม แต่แต่แน่ๆคือก่อนนั้นผมเคยเห็นใส่แค่นี่ครับ แปดใบ นี่หนึ่ง channel สามเอ้ยสาม channel ต่อหนึ่งแต่สองใบครับ สาม channel ได้สองใบ เพราะ มันพ่วงลงที่สองโอห์ม นี่ครับ หนึ่งสองสี่หกแปดนี่ครับสาม channel ต่อหนึ่งตู้ แล้วก็หนึ่ง channel พ่วงได้สองตู้ครับ เป็นสี่ทางครับ นี่สี่ทางกับเบสนี่ครับนี่ไล่กันไปได้ หนึ่งสองสามสี่นะครับ ตู้สี่ทาง แทบจะไม่อยากเชื่อนะครับว่า My เอ็น พี อี ครับ รุ่นนี้ แปดร้อย วัตต์ ผมว่า แปดร้อย วัตต์นะมันน่าเกินนี้นะ แปดร้อย วัตต์ที่สี่ channel ครับ แปดศูนย์ศูนย์สี่ ครับ ดี class D ครับ ขับเบส Turn Pro ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แล้วนี้ก็เป็น D เหมือนกันครับนี่ <coughs> หนึ่งสองศูนย์สี่ หนึ่งสองศูนย์สี่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ นี่ครับ นะมาเบิ่งเป็นพ่วง นี่ จะต่อ channel ละสองตู้นี่ครับนี่นี่ ตู้น้อยๆนะครับนี่ ใส่ดอกเสได้โอ้เงือดไหลหนึ่ง สองคืบเคิง พอหาสิบเซนบ่นี่ ประมาณหาสิบเซน ห้าสิบเซนนะครับความกว้างดอกนี่จะใช้ทั้งเสียงมั้งมันจะสิเข้าได้ นี่ครับชื่อรุ่นครับ Turn Pro Made in Thailand Speaker นี่นี่ไงนี่สเปคครับสเปค โอ้พันแปดร้อยวัตต์ได้นี่ที่แปดโอห์ม ความถี่ร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยยี่สิบเฮิรตซ์ โอ้เด็กร้อยสี่สิบเก้า ดี บี เลยบ่นี่ครับความแรง Sensitivity อ๋อนี่ค่าค่ามันครับค่า sensitivity นี่ร้อยสิบแปด ดี บี Turn Pro ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จาก บริษัทแกรนอินเตอร์โปรดักต์ครับหรือว่ากิฟครับนี่แกรนอินเตอร์โปรดักต์ Made in Thailand แน่นอนยังสี่บอกได้แล้วครับ จุกครับยี่สิบสี่ใบมีจุกครับ เคยฟังน้ำเสียงแล้วครับ สุดยอดครับ แล้วก็ไอ้ตู้นี่ครับ Top สิบนี่ครับ Top สิบนี่เป็นตู้สิบนิ้วก็จริงครับ มีสิบนิ้วมีแปดนิ้ว แล้วก็มีแหลมครับ สิบนิ้วสองดอกแปดนิ้วสองดอก แหลมอีกสองครับ เป็นสามทางสี่ทางครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ใช้สาย หกหกเส้นนะครับ ต่อหนึ่งตู้ แล้วก็พ่วงหกไปหาหก ชัดแจ๋วเสียงดีแฮงครับไปแล้วสี่หมื่นกว่าเลยครับนี่ แต่ไม่มีขายแล้วครับนี่ ไม่มีไม่มีขายแล้วมีแต่มีมีแค่นี้นะครับเพิ่นเพิ่นยังมักอยู่ครับ ผมก็ยังมักเลย ได้ฟังเสียงแล้วมันสุดยอดดีๆครับ เดี๋ยวได้ฟังเสียงครับ อ่ะไปข้างหน้ากัน นี่ครับดูด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็คือเอาตะแกรงออกเช็ค เช็คดอกสภาพสุขภาพลำโพงครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังติดบ่หรือจังไดนี่ทั้งฝุ่นอยู่ นี่ครับจะเป็นสิบนิ้วตรงนี้ครับนี่เห็นไหมสิบนิ้วครับ แล้วก็แปดนิ้วอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็แหลมอยู่กลางอีกครับ เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดู อ้าวมาพอดีท่านเพิ่นกำลังติดตะแกรงครับ เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสองใบนี่ ฮึบ ฮึบ นี่ดูหน้าตามันนะครับ นี่ เดี๋ยวละโอ้เหลื่อมตา นี่ครับจะเป็นสิบนิ้ว โอ้แดดซอง เห็นแดดจนมาซองนี่ เอาครับเลยตกหลดหัวมันหลด <laughs> มันอยู่ป่ะล่ะ อยู่หรอกอะ เป็นหลอกมันอยู่ นี่ครับตู้สิบนิ้ว จะเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับ สองดอก แล้วก็จะมีแปดนิ้วอยู่ข้างในครับ สองดอกนี่ก็มีไฮอีกสองนี่ครับนี่ ดูความ นี่ครับตัวนี้น่าจะถอดออกไปเปลี่ยนแหลมนะครับ นะ แปดนิ้วนะเหลื่อมๆครับหัวเหลื่อมๆครับแปดนิ้ว ซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปอีก ปึ๊บ นี่ครับแปดนิ้ว เอาเลยครับ เอาตะแกรงป่ะ นี่มันกำลังติดตะแกรงครับพอดีท่านท่านเห็น เอ เสียงนี่โคตรดีครับใบละสี่หมื่นสมราคาครับ มันกลับหัวครับมันกลับหัวไม่ไม่ไม่เอาทางเดียวกัน ปีนปีน หมอแมน เออ <laughs> โอ้ยตู้
ตอนเลยนะกันเลย
ตู้แพงๆจะเสียดายของอะ หมุนเบิดเลย ใบละสี่หมื่นกว่าเด้อนี่ ก็ว่าก็ใส่มาหลายปีแล้วว่า ถ้า ปรับปรุงช่วงเครื่องใหม่ก็งามแล้วนี่ มันมันติดเหล็ก ต้องดันออกไปครับ ดันไหนบ่อ่ะ เออ มันมาเขามันมาเขามีล็อกมันอยู่นี่นี่ละนี่ละตรงแล้วครับเอาตกไปเลย ตบตบตบ อ่ะ สมุดเอา โอ้มัน สนิมครับมันมันมันนี่ครับนี่ เสียดาย เสียงดีเลย ตัวกันคัดเกาออกงามๆก็งามแล้วครับติดฟิลเตอร์ไหม นี่ครับ ความสวยงาม ตู้แบบนี้ มันน่าจะไปอยู่ในโรงแรมนะครับอย่ามาเอาทำแบบนี้ครับเสียดายของ แต่แต่ถ้าทำแบบนี้ผมบอกว่าเสียงดีมากครับเดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอนครับ เอาตัวนี้บอใส่แหลมครับเพราะว่า เพิ่นใส่ข่างก็แปดใบน่าจะบอใส่แหลม power มีอยู่สี่ channel ครับ channel ละสอง แปดใบโอเค รอฟังเสียง นะครับ ไม่น่าเชื่อครับ เอ็น บี อี แปดร้อยวัตต์นะครับ ขับกระเดื่องเอ้ยขับเบสครับตู้โลได้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว เจ๊ละสองดอกนะครับ นี่ดูครับดู มันต้องใช้ของแรงครับก็ดังดีแล้วครับ
ไปก็บอก ส่งวิ่งวอนเอ่ยลุกลงสาวเอ่ยว่าตกดาวรวยสู่น้องบ่ยินดีลายพัฒนาจะลงซ้อนน้องเพียงความสาวน้องก็ต้องใจ เฮ้ยอีกสองบทเพลงครับจะตามมาต่อด้วยต้นรอบแรกแรกมาครับกับคณะก่อนเป็นห้องศิลปินของเรานะครับขอบคุณทีนะฮะ สาวแหล่บ้านนา แหล่กับโบแหล่แข่งขาแหล่กับโบแหล่แข่งขาที่ที่บ้านกับแหล่นะ
ไปดูด้านหน้าครับไปด้านหน้า
สู้เด้อสู้เด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นจังไหนเด้าอยู่บ่ เตยอย่างเดียวไปเลย มาลุกขึ้นฟ้อนกันตัวมันจังสิมีแห้งใจเตยมามาลุกลุก ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบางได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาจะสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีอายก็ฝากหักน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสอย่างแต่น้องคนนี้ว่าเห็นใจหรือตีว่าอายาตุนคนบ่มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดวงแทนอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นความวิวาห์ เชิบเชิบ สาวเหลี่ยบ้านหน้าครับพิเศษพี่น้องบ้านเฮา เฮ้ยเฮ้ย เชิบเชิบ ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวเหลี่ยมโอ้สาวเหลี่ยบ้านนา ถ้ามาได้พบน้องคืนหน้าสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวเหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเพลงสีอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีเห็นใจ